ปั่นจากคำพูดของ คนที่ชื่อเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทว่า ทักษิณติดคุกแน่วันที่สามสิบ เลยทำให้ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ขาดข่าวสำคัญไปข่าวหนึ่งครับ ถ้าไม่มีข่าวชั้นสิบสี่หรือไม่ได้ปั่นกันระเบิดเถิดเทิงนะเอากันธรรมดาธรรมดานะ ข่าวนี้ต้องดังต้องดังมากครับ <laughs> เอ่อ กกต.มีมติส่งคดีเกตกมลหมอเกต ถึงศาลฎีกาเหตุอ้างจบด็อกเตอร์ ด้านเจ้าตัวยังเงียบติดต่อไม่ได้ การส่งตัวนี้นะครับตามข่าว วันนี้แหละครับ มาเลยไม่ได้ขึ้นพาดหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ ข่าวเมื่อวานนี้เหมือนกัน คือกกต.มีมติส่ง คุณหมอเกต ที่ อ้างว่าจบ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ปริญญาเอกอะไรของเขาเนี่ยนะ จริงๆเธอไม่อ้างก็ได้ แต่นี่คือความเวอร์ของเธอ ซึ่ง เรามี ชุดความคิดเกี่ยวกับผู้หญิงประเภทนี้ กำลังหาข้อมูล หลายคนอาจจะบอก เมื่ออัยการเอ่อกกต.ส่งฟ้องศาล ก็จะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ครับนั่นคือหลักการ แต่ถามว่า เจอแน่ไหม ถูกถอดแน่ไหม อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะการเมืองไทยมีความซับซ้อน ยังไม่รู้ว่าเธอนั้นโหนเส้นไหน แต่แน่ๆคือ ผ่านสายของ พรรคภูมิใจไทยนี่แน่นอน และพรรคภูมิใจไทยก็เส้นใหญ่อยู่แล้ว กรณีนี้ คุณหมอเกตเจอเจอคดีฮั้วสวด้วยนะครับ นอกจากถูกถอดถอนแล้วยังจะต้องเจอคดีฮั้ว เรื่องอังยี่ซ่องโจร <laughs> อังยี่ซ่องโจรฟ้องกันอีกนะ เอาละครับ ผมเอาข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านเห็นว่า วันนี้ ข่าวของ คุณเสรีเตมีเวทนี่ แกปั่นซะจนกระทั่งกลายเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ทุกคนก็จ้องข่าวเชื่อว่าจะเป็นอย่างที่แกว่า ทักษิณบอกไม่ต้องห่วงผมแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไร คือผมวิเคราะห์สถานการณ์แล้วว่ายังไม่มีอะไร แต่ว่า มันต้านต้านกระแสการปั่นข่าวและการสมยอมของสื่อมวลชนเพื่อจะขายข่าวนี้ไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ทุกฉบับไม่มีเรื่องหมอเกตเลยครับ มีแต่เรื่องข่าว ชั้นสิบสี่ยกคำร้องทักษิณปมชั้นสิบสี่ศาลมีนัดไต่สวนเอง สิบสามมิยอ แล้วก็มีข่าวอื่นๆนะครับ ข่าวเรื่องของตึกสตงยังตามกันอยู่ต่อไป แต่ข่าวหลักๆวันนี้ที่สำคัญมีข่าวเรื่องนี้ทุกฉบับพาดหัวหมด ผมไปเลยนะฮะ Daily News ศาลฎีกานัด มติชนศาลไต่สวนเองนัดใหม่สิบสามมิถุนา คำวินิจฉัยของศาลไม่รับคำร้อง ของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ อาจจะสับสนนะครับ เอ๊ะไม่รับคำร้องแล้วทำไมรับเรื่องล่ะก็นี่แหละที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กัน ข่าวสดก็เป็นข่าวใหญ่อันเดียวกันหมดครับ เกือบจะไม่ต้องอ่าน แต่ มีข่าวไทยโพสต์ แม่พาดหัวศาลไต่สวนทักษิณปมบังคับ สิบสามมิยอคือนัดเลยนะฮะจะเชิญอัยการหมายเรียกอัยการเจ้าหน้าที่หมอเหมอมาตรวจสอบใหม่หมด แต่ว่าไทยโพสต์ดันไปติ่งอีกอันหนึ่งบอกอนุทิน สั่นเออขอโทษอนุทินลั่นคาสิโน ทุกพรรคต้องเห็นพ้องแหม บังเอิญข่าวชั้นสิบสี่มันใหญ่ไปทำไมอย่างนั้นข่าวอนุคำพูดอนุทินอันนี้สำคัญมากนะ พออนุทินบอกว่า ทุกพรรคต้องเห็นพ้องให้กันหมด พูดเป็นนัยยะสำคัญ ก็มีการตีความกันลึกซึ้งไปหมด ว่า ดิวปีศาจ อยู่เหนือคาสิโนเป็นอะไรอีก ผมไม่อยากจะวิจารณ์เรื่องนี้เพราะว่า ยังไม่มีข้อมูล แต่ว่าอย่างไรเสีย น่าเชื่อตามที่ท่านอนุทินว่าเพราะก่อนหน้านี้คุณพีรพันธ์ทีแรกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็ออกมาเหมือนกันหมดครับบอกว่าต้องรับรองหมด แล้วบังเอิญผมก็เลยไปเห็นข่าวนี้ขึ้นมาในหน้าโพสต์ ข่าวของฐานเศรษฐกิจ ด่วนราช ทินามัยสมาคมประกาศลุยเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์สองแสนล้าน ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวเดียวกันรองรับกับข่าวคุณอนุทินเปล่าเลยครับ ข่าวมันผุดขึ้นมากันเต็มไปหมดเพราะคนเชื่อเช่นนั้นผมไม่ต้องบอกว่าเชื่ออะไร แต่เป็นข่าวที่ลงเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาปีที่แล้วครับคนละเรื่อง คนละเรื่องเดียวกันคือตอนนี้เนี่ยมันกำลัง hot issue ตั้งแต่วันที่เก้า ที่ผ่านมานะครับเก้าเมษายน ตั้งแต่ลูกนายเนวินไปพูดในสภาบอกไม่ยอมรับ Entertainment Complex แล้วก็คลุกคลักคลุกคลักมาสู่ถึงการปรับครม.ทีพรรคภูมิใจไทยออกไปล่ำลือกันนายกก็บอกไม่มีไม่มีเหมือนเดิมทุกอย่างก็ไม่มีใครเชื่อ พอคุณ อนุทินบอกว่าทุกพรรคต้องรับ ข่าวนี้ขึ้นมาทุกคนเลยอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ย ราชทินนามัยสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์รองรับเรื่องนี้แล้วเปล่าครับ ปีที่แล้ว แต่ก็อาจจะมีนัยยะเช่นนั้นได้ แนวหน้าก็เหมือนกันครับก็ลงข่าวเรื่องนี้แหละชั้นสิบสี่ชั้นสิบสี่ผมต้องบอกว่านี่คือความสูญ เสีย นะครับ โอกาสที่เราจะได้รู้เรื่องอื่นๆที่สำคัญอย่างหมอเกตถูกฟ้องนี่ตกลง จะถูกถอดจริงไหมสว ผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะฮะคุณหมอเกตนี่ต้องมีอะไรในเป็นพิเศษสักอย่างหนึ่ง นะครับ เพียงแต่เรายังหาข้อมูลไม่ได้แต่ขณะนี้ ดี เอส ไอ นี่มีข้อมูลแล้ว ว่าหมอเกตก็เป็นหนึ่งในสวที่ อยู่ในข่ายการหัว เพราะคะแนนเธอสูงสุด ผมก็ยังแปลกใจว่าเอาเถอะ วันนี้แม้เธอจะ แม้เธอจะเวอร์ไปในเรื่องของ ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์อะไรของเธอเนี่ยนะ แต่ที่ แน่นอนก็คือเจอคดีฮั้วแต่คดีฮั้ววันนี้ เราก็ยังวางใจไม่ได้นะครับ เพราะอำนาจพิเศษต่างๆที่มันมีอยู่นี้ อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ถึงต้องให้กำลังใจ ดี เอส ไอ เขาทำหน้าที่นี้นะครับ กรุงเทพการเมืองครับ ให้หน้า หน้าพาดหัวหน้าหลังปกหลัง เกือบทั้งหน้าเลยครับเรื่องของ ขีดเส้นสามสิบวันแจงบังคับโทษทักษิณ นะครับ บางกอกโพสต์ยังต้องเล่นข่าวนี้ด้วย เป็นข่าวเดียวกันเลยนะครับถือว่าเป็นเอกภาพแหมน่าปลื้มใจกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะแกปั่นได้ที่แล้วแกหายไปไหนแล้ววันนี้ <laughs> แกบอกวันที่สามสิบทักษิณติดคุกแน่ไม่อย่างนั้นต้องหนีแล้วตอนนี้ไปไหนครับ คุณพี่เสรีผมไปอยู่ไหนฮะเดี๋ยวจะรายงานข่าวว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับ แบงกอกโพสต์บอกว่า ศาลสูง เอ่อเปิดเงื่อนไขการสอบเรื่องคดีทักษิณเอง และคุณหมอเกตก็อยู่เล็กๆครับ มีอยู่ฉบับเดียว ที่ขึ้นหน้าหนึ่งภาษาอังกฤษ คือ เรื่องของคุณหมอเกต นี่เรากลับมาดูว่าเรื่องชั้นสิบสี่นี่ คำสั่งของศาลเนี่ยออกมาแบบนี้ มีนัยยะ อะไรบ้าง แต่นี่จากเนื่องจากว่ามันมีการปั่นข่าวใส่ไข่กันมากซะจนฝุ่นตลบไปหมด ปรากฏว่าสายที่ เขม่นเข็นเขี้ยวทักษิณก็บอกว่าหนักกว่าเดิม ศาลนัดตัดสินนี่เดือน เอ่อ อะไรเดือนกันยายนเอ้มิถุนายนหนักกว่าเดิม ตายแน่เอาบอกโอเคไม่เป็นไร <laughs> ถ้าใครยังอยากจะบ้าอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าทำไมศาลจึงออกมาว่า หนึ่งไม่รับ ไม่รับคำร้องของนายชาญชัย และพรรคพวก แต่ รับเรื่องมาสอบเอง ถ้าพูดอย่างภาษาชาวบ้านคือ มึงไม่เกี่ยวอย่าเสือก <laughs> ชาญชัยมึงอย่าเสือก เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรื่องนี้ ตีความได้สองนัยยะนัยยะที่หนึ่ง ศาลคนเอือมละอาเต็มทีแล้วเหมือนกันผมมองนะฮะ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญ ก็วินิจฉัยเรื่องนี้ไปแล้วสองครั้งครับ วินิจฉัยเรื่องนี้ไปแล้วสองครั้งโดยไม่รับคำร้อง แล้ววันนี้ ยังจะร้องกันอีก ศาลจะออกแบบไหนอะ ดังนั้นวันนี้ถ้าบอกว่าไม่รับเรื่องเลย ตัดตกไปเลย ประเด็นที่หนึ่งที่เรามองกันก็คือว่า จะหักน้ำพาด้วยเขาเพราะกระแสมันปั่นจนได้ที่ครับ ปั่นจนแรงแล้ว นะดังนั้นถ้า ถ้ามองในแง่บวกศาลไปขวางเรือไม่ได้ เอาเรือไปขวางน้ำเชี่ยวไม่ได้ ก็เลยบอก หลักการกฎหมายก่อนไม่รับเรื่องของคุณเพราะคุณไม่เกี่ยวอย่าเสือกออกไปซะ แล้วก็รับเรื่องเองจะไต่สวนเอง ถ้าจะไต่สวนเอง ก็ไต่สวนในระบบราชการซึ่งมันก็เข้าหลักว่าเมื่อศาลตัดสินแล้ว แล้วก็ไปอยู่ในส่วนของ กรมราชทัณฑ์แล้ว มันก็น่าจะจบตรงนั้น แต่วันนี้ ที่ยังมีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของ มีการปั่นกระแสขึ้นมา เมื่อเป็นอย่างนั้นถ้ามองในทางบวกก็คือ ทำให้ กระแสนั้นอย่าเพิ่งไปทวนมัน อีกสักพักหนึ่งก็ค่อยผ่อนลงไป แล้วก็ไปว่ากันใหม่ทีนี่แนวหนึ่ง อีกแนวหนึ่ง แน่นอนที่สุด ในเรื่องของโครงสร้าง และนี่คือ ปัญหาโครงสร้าง คือศาลมีอำนาจ มีอำนาจจริงในระบบ ที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่เขียนป้ายไว้ว่าเป็นประชาธิปไตย ดังนั้น ไม่ได้ไม่เสียรับเรื่องก่อนเอาพิจารณาเอง อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้อำนาจศาลยังคงอยู่เต็มที่ อันนี้ก็มองในทางร้ายนะอีกแบบหนึ่ง แบบที่สาม รับเรื่องไว้ก่อน รอดูดูลมหน่อยว่าจะเป็นยังไง ทั้งสามกระบวนการนี้ อะไรเป็นด้านหลัก เรามาลองดูข้อกฎหมายกันหน่อยนะครับ คือเรามองข้อเท็จจริง จากข่าวนี้บางทียากเหมือนกัน เพราะมันมีการใส่ไข่และสื่อบาง สื่อสื่อส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการใส่ไข่เพื่อ เอาวิวเพื่อให้ได้รับความสนใจจาก จากผู้บริโภคข่าว ผมเลยคิดว่าวันนี้มาจับประเด็นของคุณวิญญัติชาติมนตรีดีกว่า คุณวิญญัติชาติมนตรี นะครับซึ่งเป็น ทนายความ ของท่านทักษิณ แต่ที่เขาลำดับนี่ไม่ได้บอกว่าช่วยทักษิณอะไรเลยนะเขาบอกด้วยข้อกฎหมายเขาเป็น ทนายความอยู่ในเหตุการณ์ผมคิดว่าน่าฟังที่สุด นะครับเมื่อกี้ท่านคงจะรู้จักเขาแล้วนะครับให้ดูรูป คุณวิญญัติชาติมนตรีได้เขียนใน เฟซบุ๊ก ของท่านว่าสรุปคำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง เมื่อวันที่สามสิบเมษายน หกแปดว่าหนึ่ง ศาลฎีกาเห็นว่าผู้ร้องไม่เกี่ยวกับคดี ไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้อง ยกคำเอ่อไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องยกคำร้องของนายชาญชัย นี่คือเขาสรุปเนื้อ พอเราพอเราได้เนื้อแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีว่ามันออกควรจะออกไปทางไหน สอง แต่เมื่อความปรากฏต่อศาลศาลย่อมมีอำนาจไต่สวน ข้อเท็จจริงได้ เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เขาถือศาลเขาถืออ้างว่าเขามีอำนาจ นะอำนาจที่จะดำเนินการ ได้ สาม ให้คู่ความทุกฝ่าย โจทก์โจทก์ที่ร้องมานี่นะโจทก์คืออัยการสูงสุด คดีนี้อัยการสูงสุดเขา เขาเป็นเจ้าของเรื่อง จำเลย แพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลอธิบดีกรมราชทัณฑ์และผู้บัญชาการเรือนจำ ชี้แจงภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่ง เห็นว่าจะส่งทนาย ขอโทษเห็นว่าจะส่งหมาย จะครบวันที่สามสิบพฤษภาคม นะครับปีหกแปดแล้วก็นัด ไต่สวนกัน วันที่สิบสามมิถุนายน สี่ศาลจึงนัดพร้อมไต่สวนในวันที่สิบสามมิถุนายนหกแปด เวลา เก้าโมงครึ่ง ความน่าสนใจของเรื่อง นี้มีประเด็นที่จะต้องถกกัน เขาจับประเด็นตรงนี้หลายคนอาจจะบางทีมองข้ามไปเพราะมัน ฝุ่นมันตลบ คือเรื่องการพระราชทานอภัย อภัยลดโทษของในหลวง เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่คุณวิญญัติบอกว่าจำเลยได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ การพิจารณา จำต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่ง อีกทั้งอำนาจในการบริหารโทษในคดีที่ถึงที่สุดแล้ว เป็นอำนาจฝ่ายบริหาร ขั้นตอนในชั้นบังคับคดีมีกระบวนการ ที่มีกฎหมายบัญญัติชัดเจนให้หน่วยงานปฏิบัติกระบวนการนี้ต้องตรวจสอบโดยองค์กรใด แต่เมื่อศาลฎีกาให้จำเลยชี้แจงจำเลยก็ใช้สิทธิ์ในความ ในเมื่อความเอ่อใช้สิทธิ์ในเมื่อความ จริงคือป่วยจริง พระบรมเอ่อ พระราชทานพระบรมราชโองการเนาะ อภัยลดโทษเนี่ย ท่านก็เห็นอยู่ตามที่ผมได้ขึ้นหน้าจอให้ท่านดูนี้ มีการกำหนด โทษ ให้ลดลง และระบุด้วย ว่า ให้ใช้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมือง อันนี้เราก็รู้กัน ดังนั้นประเด็นนี้คุณวิญญาณบอกเป็นเรื่อง ต้องใช้ความระมัดระวัง หลายฝ่ายอาจจะพูดจาไปในแนวใดก็แล้วแต่แต่ว่านี่คือ เรื่องที่เกิดขึ้น เรามาดูกันอีกนิดหนึ่งว่า เหตุการณ์เมื่อวันที่สามสิบ พลตำรวจเอกเสรี ปั่นจนมือ มือแข็งเลยว่ากันเถอะนะครับ นี่ครับ เสรีพิสุทธิ์เตือนทักษิณไม่รีบหนีสามสิบเมษาติดคุกแน่ นี่ไงถึงได้กลายเป็นปัญหาขึ้นมา ข้อเท็จจริงที่ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องนี้ ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดวินิจฉัยไปแล้วสองครั้งครับสองคดี คือไม่รับคำร้องเรื่องชั้นสิบสี่ อันแรกอันนี้เป็นข่าว ของสำนักข่าวไทยนะครับเมื่อ วันที่ยี่สิบสองเดือนพฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากไม่รับคำร้องทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครอง หนึ่งในหกข้อนั้นข้อที่หนึ่ง คือเรื่องชั้นสิบสี่ เสร็จแล้ว อีกคดีหนึ่ง คดีเมื่อเดือนธันวาคดีแรกนี้ก็เป็นเรื่องของนายธีรยุทธ์ร้องเรียนที่สมคบกัน กับ นาย เลขาธิการพรรค พลังประชารัฐนาย ไพบูลย์ นิติตะวัน นั่นจบไปแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายน และต่อมาเดือนธันวามีคำร้องอีกศาลก็วินิจฉัยอีกครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ร้องกันขึ้นมา ไม่ใช่ว่าตัดสินอันแรกแล้วอันใหม่ร้องเข้ามามันร้องคู่กันเข้ามาพอดีก็เลยกลายเป็นสองคดี สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นใจ แน่วที่ชัดเจนของศาลรัฐธรรมนูญ นั่นคือ ข่าวเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องปมเอื้อทักษิณนอนชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจอีก ซึ่งเป็นอันนี้เป็นคำร้อง ของ นายคงเดชาชัยรัตน์นะครับ ที่ ท่านคงจะทราบแล้วผมมาให้ท่านดู ดังนั้นประเด็นอย่างนี้ผมคิดว่า ศาลได้เห็นเหตุการณ์หมดแล้วแต่ทีนี้ทำยังไงได้อะ พวก คนกลุ่มบ้าคลั่งพวกนี้มันยังจะเล่นอย่างนี้อยู่ ท่านก็เลยบอก คุณอย่าเสือกไปเลย <laughs> ศาลวินิจฉัยเอง แล้วศาลก็เลยสอบเองผมจึงมอง ว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ย การวิเคราะห์แนวทางที่หนึ่งเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากที่สุดเพราะศาล รัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยถึงสองครั้งและต้องผูกพันทุกองค์กร ดังนั้นเขาจะพูดเป็นอย่างอื่นก็ยาก นะครับเพียงแต่ว่าสอบเพื่อเพื่อให้ได้ความและทุกฝ่ายจะได้เออพอพอพอใจไปแต่ถามว่าเรื่องนี้จะจบไหมไม่จบแล้วครับ เพราะกลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มบ้า เป็นกลุ่มค่อนข้างจะคลั่ง กลุ่มคลั่ง ที่ไม่คิด ไม่พูดถึงเรื่องไม่ไม่คำนึงถึงกติกาทางการเมือง นะครับ ผมก็พยายามจะหาว่าเออแล้ว ในเมื่อท่านเสรีพิสุทธิ์ขู่จังเลยวันที่สามสิบติดคุกแน่ติดคุกแน่ถ้าไม่นี้ติดคุกแน่ พูดมานานแล้วนะ เออ ปรากฏว่าท่านไปอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วครับเจอในเนชั่น ขู่การรัฐประหารอีกแล้วครับ <laughs> ผมคิดว่าเป็นข่าวเก่า ถ้ารัฐบาลเป็นอยู่อย่างนี้ประเทศชาติหมดสภาพต้องยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่มันก็อยู่อย่างนี้แหมถูกใจ ขวาจัดเหลือเกิน พอเช็คข้อมูลเข้าไป พูดเมื่อวันที่สามสิบนี่แหละครับหลังจากผิดหวังจากการที่ศาล ไม่รับคำร้องของนาย ผู้ร้องแล้วเนี่ยนะนายชันชัยแล้วเนี่ยเพียงแต่รับเอาไว้อย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ คือกระแสมันมันปั่นกันจนคลั่งแรง ดังนั้น วันนี้ หยุด หยุดคลั่งของท่าน เสรีไม่ได้ครับ นี่เป็นข่าวเนชั่น เป็นข่าวที่นายเสรีออกในรายการข่าวมันเขี้ยวช่องแปดเมื่อวันที่สามสิบเมษายนนี้เองหลังจากทราบเรื่อง จากคำวินิจฉัยของศาลแล้วครับ เนชั่นสุดสัปดาห์รายงานว่าถ้ารัฐบาลอยู่อย่างนี้ประเทศชาติหมดสภาพต้องยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง ถ้ายึดอำนาจแล้วไม่เอาคนโง่มาเป็น ประเทศไทยมีคนที่มีความรู้ความสามารถที่บริหารประเทศอยู่ได้ คน ยึดอำนาจแล้วอย่าเอาคนโง่มาบริหารนะต้องเอาคนฉลาดฉลาดแบบไหนอ่ะ ก็ฉลาดแบบเสรีพิสุทธิ์เนี่ย <laughs> พูดง่ายๆว่าเสรีพิสุทธิ์กำลังยิงพลุ ให้มีการ รัฐประหาร นี่ไงครับผมบอกว่าบ้านนี้เมืองนี้ มันมันจะพัฒนาไปยากเหลือเกิน ข่าวยังบอกว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ก็คนไทยยังรับเงินซื้อเสียงพันพลตำรวจเอกเสรี พิสุทธิ์ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยจะสูญพันธุ์ไหมครับ กล่าวในรายการข่าวมันเขี้ยวช่องแปดเมื่อวันที่สามสิบเมษายน คุณเสรีเป็น นักการเมืองที่ต้องผ่านการเลือกตั้ง ดังนั้นคำวินิจฉัยที่ผมวิเคราะห์ว่า พรรคเสรีรวมไทยนี่เข้าใจว่าสูญพันธุ์แล้ว ค่อนข้างจะแน่นอน ดังนั้นสถานการณ์วันนี้คุณเสรีก็ดับเครื่องชน แล้วผมถึงบอกว่าหยุดความคลั่งของท่านไม่ได้หรอกครับ เพียงแต่ว่าประชาชนจะต้องช่วยกันหยุด ด้วยการถ้ามีโอกาส เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเมื่อไหร่ นั่นแหละประชาชนจะต้อง หยุดคุณเสรี แต่แน่นอนที่สุดวันนี้สิ่งที่คุณเสรีประกาศ ดับเครื่องชนเช่นนี้ ใช่ว่าจะเกิดได้ แต่เอาเถอะครับ ท่านก็ คิดของท่าน จริงๆผิดกฎหมายนะฮะสิ่งที่คุณเสรีนำเสนอเนี่ยผิดกฎหมาย ในคนในประเทศน่าจะหาทางไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับท่านด้วย แล้วก็นี่คือ เรื่องราวที่เราจะต้องติดตาม ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ในความเห็นของผม จะออกมาแบบที่หนึ่ง สุดท้าย ศาล ก็พยายามที่จะให้ทำการสอบสวนแล้วก็จบลงด้วยเหมือนเดิมไม่มีอะไร เรื่องชั้นสิบสี่ก็จบแต่ว่าจะจบไหมพวกเขาไม่จบหรอก นี่ก็ถ้าออกมาแบบนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าทิศทางการเมืองของไทย พลังการผนึกกำลังของชนชั้นนำเดินหน้าต่อไปเพราะวันนี้มีสองคดีที่ เราต้องจับตาดูนะครับ ว่าสถานการณ์การเมืองไทยจะเป็นยังไงคือหนึ่งคดีชั้นสิบสี่ กับสอง คดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง จริงๆกรณีชั้นสิบสี่เนี่ยมันจบไปแล้วนะ แต่มันถูกปลุกปั่นกระแสขึ้นมาใหม่ ดังนั้นถ้าปั่นกระแสแล้วศาลเกิด ออกมาในลักษณะ คงอำนาจแล้วจะจัดการสมมุติถ้า เป็นเช่นนั้น เราก็จะเห็นทิศทางว่า ความสงบไม่มีแล้ว การพัฒนาประเทศไม่มีแล้ว แล้วยิ่งกระแสของโลกสงครามภาษีที่คุณทรัมป์กำลังกระหน่ำซัดมาถึงทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วย จะรับภาระอย่างไร ภาวะการเช่นนี้